สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูประบายสีปราสาทเจ้าหญิงแบบง่ายๆกันค่ะ เป็นการสอนไปทีละขั้นตอนนะ สามารถวาดตามได้ง่ายๆเลย ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถวาดตามได้เช่นกันค่ะ ถ้าใครที่พร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลย เริ่มแรกให้เราวาดเส้นโค้งเพื่อเป็นสนามหญ้าก่อนค่ะทุกคน วาดเส้นโค้งมาแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นค่ะ ขีดเส้นตรงสองเส้นเว้นระยะห่างตามสมควรเพื่อจะได้วาดเป็นตัวของปราสาท แล้วก็ขีดเส้นตรงเข้าหากัน ขั้นตอนนี้ค่อยๆวาดนะคะ ให้มือนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะ หลังจากนั้นขีดเส้นตรงขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นตรงเข้าหากัน ค่อยๆวาดนะคะ แล้วก็วาดเส้นตรงขึ้นไปสองฝั่ง ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนหยักนะคะ ตามใจชอบได้เลย ยักเล็กยักใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าต้องเท่ากันทุกอันนะ โอเค ค่อยๆวาดไปนะคะ ให้ทุกคนกะเอานะคะ นี่ วาดแบบนี้ แล้วก็วาดประตูโค้งขึ้นมาแบบนี้ วาดสองเส้นนะคะ จากนั้นวาดหน้าต่างแบบนี้เลยค่ะ โค้งขึ้นมา เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขีดเส้นฝั่งซ้ายมือ ไม่ต้องขีดเส้นเยอะนะคะ แล้วก็หยักแบบนี้ด้วย จากนั้นเราก็ขีดเส้นตรงลงมานะคะ แบบนี้ ส่วนด้านบนให้เรานะคะ กะเอานะ ขีดเส้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้ยาวกว่า เอ่อ เส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ ขีดขึ้นมาส่วนของปราสาทจะมีหลายชั้นนะทุกคนเนาะ ปราสาทเจ้าหญิง ให้ทุกคนดูไปทีละขั้นตอนนะคะ แต่ถ้าใครที่วาดตามไม่ทัน ให้กดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อน แล้วค่อยวาดตามนะ ขอให้วาดด้วยความสนุกนะคะ แล้วก็วาดด้วยความสุข ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะทุกคน สวยไม่สวยก็เป็นผลงานของเราเอง ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ วาดฝั่งขวานะคะ เหมือนฝั่งซ้ายอาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราวาดมือเราไม่ได้ก๊อปปี้วางนะคะ ขอแค่ให้มีความใกล้เคียงกันก็พอค่ะ ขีดเส้นตรงลงมาแบบนี้ สองเส้น โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ขีดเส้นโค้งด้านบน เห็นไหมคะ พี่แพนก็วาดไม่เท่ากันนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะดูเล็กกว่า ส่วนฝั่งขวาจะดูใหญ่กว่านะคะแต่ดูรวมๆแล้วได้อยู่นะทุกคนนะ แล้วก็วาดหน้าต่างโค้งมาแบบนี้ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นหลังคามาแบบนี้เลย จากนั้นก็ขีดเส้นตรงลงมาค่ะ แบบนี้แล้วก็วาดประตูนะคะ วาดเส้นโค้งขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนด้านบนขีดเส้นตรงลงมานะคะ เว้นระยะห่างนิดนึงนะ ไม่ต้องติดกับชั้นที่เราวาดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นโค้งเพื่อเป็นหลังคา อ่า ขออภัยค่ะ อ่า ขีดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะวาดเส้นหยัก ปราสาทจะมีหลายชั้นมากๆเลยค่ะ ขีดเส้นหยักมาแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะวาดตรงนี้เป็นคล้ายๆหน้าต่างนะคะ จะวาดเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยม เอ้ย สามเหลี่ยมขออภัยค่ะทุกคน สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ ส่วนด้านบนขีดเส้นนะคะ เข้ามาเล็กน้อย ขีดเส้นโค้ง แล้วก็ขีดเส้นยื่นออกไป ค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะคะ แล้วก็ค่อยๆวาดตาม ด้านบนก็จะเป็นหลังคามุมสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ตามด้วยวาดหน้าต่างนะไม่ยากเลยเนาะทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นการวาดเส้นนะคะ เส้นตรง เส้นโค้ง แล้วก็เส้นหยักนะ การวาดปราสาทนะคะสำคัญที่สุดถ้าอยากให้ปราสาทสวยคือการควบคุมนะคะ น้ำหนักมือ ไม่ให้มือเราสั่นมากจนเกินไปนั่นเอง เพื่อเส้นของเอ่อการวาดปราสาทนะคะ จะได้มีเส้นตรง แล้วก็เส้นไม่ขยุกขยิกหรือหยักไปมาแบบนี้นะคะ อ่า นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหลายชั้นแล้ว ทุกคนวาดได้กันไหมเอ่ย ติดปัญหาในการวาดขั้นตอนไหนนะคะ สามารถพิมพ์ข้อความหรือคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่แพนได้เลยนะ ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็วาดฝั่งขวา ชำเลืองมองฝั่งซ้ายให้มีความแบบใกล้เคียงกัน อ่า วาดขึ้นไปแบบนี้นะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน พี่แพนเชื่อว่าทุกคนวาดได้แน่นอน ไม่ยากเกินความสามารถของน้องๆแน่ๆนะคะ นี่ ส่วนใหญ่จะเน้นการวาดเส้นนะคะ เส้นตรง เส้นโค้ง แล้วก็เส้นหยักนั่นเอง เราก็วาดหน้าต่างเข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็จะมาวาดธงไว้ด้านบนหลังคาของปราสาทเจ้าหญิงนะ ธงทุกคนสามารถวาดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ หรือจะวาดตามพี่แพนก็ได้ พี่แพนวาดจะเป็นคล้ายๆเอ่อสามเหลี่ยมนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับสามเหลี่ยมมาก หันไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ดูแบบว่าธงนะคะ ลมพัดปลิวไสวแบบนี้นะ แล้วก็พี่แพนจะมาขีดสนามหญ้านะคะ ให้ชิดขอบมุม ตามด้วยเพิ่มจุดที่ประตู แล้วก็ทางเดินให้กับปราสาทเจ้าหญิง แล้วก็วาดต้นไม้นะคะ ฝั่งละหนึ่งต้นนะ ใครจะวาดเป็นต้นไม้ดอกไม้ก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการของตัวเองได้เลย อ่ะพี่แพนก็จะวาดต้นไม้แบบนี้นะคะ เป็นต้นเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ โอเค อยากมาแบบนี้นะ แล้วก็วาดพุ่มไม้ให้กับปราสาทเจ้าหญิง แบบนี้นะคะ เพิ่มรอยหยักเข้าไป โอเค แบบนี้เลย แล้วก็เราจะวาดก้อนเมฆไว้ด้านบนด้วยนะคะ จะได้ดูแบบว่าวันนี้ท้องฟ้าสดใส แบบนี้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนการระบายสีพี่แพนจะไปอย่างรวดเร็วค่ะ สีที่พี่แพนใช้คือสี marker สีที่ให้ความสดไม่ต้องกดแรงๆให้ปวดมือนะคะ เพราะว่าสีสดมากๆระบายง่ายไม่มีกลิ่นฉุนด้วยนะ ใครที่อยากได้สี marker เหมือนพี่แพนแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะ แต่ถ้าใครที่ถนัดสีของตัวเอง มีสีที่ตัวเองใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว สามารถใช้สีของตัวเองได้เลยนะ ขอให้ทุกคนระบายสีให้มีความสุขแล้วก็สนุกค่ะ รูปปราสาทเจ้าหญิงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามถูกใจ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ คลิปต่อไปพี่แพนจะมาสอนวาดรูปอะไรนั้น รอติดตามรับชมนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้พี่แพนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย